หลายปีก่อนมีเรื่องราวของผู้เล่นที่จะเข้าร่วมการดราฟต์ร้องขอให้ตัวแทนของเขาเนี่ยจัดหาเครื่องบินส่วนตัวมาให้ ตัวแทนของเขาก็มีหน้าที่ในการจัดเตรียมและจองเที่ยวบินสำหรับกลุ่มเพื่อนๆของผู้เล่นคนนั้น ซึ่งในวันเดินทางเครื่องบินก็จอดพร้อมที่จะบิน แต่เมื่อตัวแทนได้รับสายจากนักบิน และเขาก็พูดว่าผู้เล่นไม่มาตามเครื่องนัด ตัวแทนก็ต้องขอโทษขอโพยนักบินก่อนที่จะต้องจ่ายค่ายกเลิกเที่ยวบินให้ หลังจากนั้นไม่นานผู้เล่นเนี่ยก็โทรหาตัวแทนคนนั้นนะครับ แล้วก็อธิบายว่าเขาเนี่ยตกเครื่องไปแป๊บเดียวเอง และเขาก็ต้องการที่จะบินไปในวันนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยจองเที่ยวบินใหม่ให้เขาที เรื่องที่ผมหยิบยกมาพูดในตอนแรกเนี่ยครับก็เป็นเพียงเรื่องราวเล็กน้อย ที่ตัวแทนหรือเอเจนซี่สำหรับนักกีฬาเนี่ยต้องเจอ สำหรับนักกีฬาแล้วนะครับ พวกเขาเนี่ยก็จะต้องมีคนที่คอยจัดแจงเรื่องเอกสารต่างๆให้ แต่น้อยคนนักนะครับที่จะรู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่พวกเอเจนซี่ต้องเจอในการทำงาน ในวันต่างๆที่เขาจะต้องไปดีลงานไปเจอผู้คนต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมได้หยิบยกบทสัมภาษณ์ของตัวแทนหลายๆคนใน NBA นะครับมาเล่าให้ผู้ชมได้ฟังกัน เรื่องที่1นะครับตัวแทนหลายคนจ่ายเงินให้ผู้เล่น เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในความลับที่ดำมืดของวงการบาสเกตบอล คือตัวแทนหรือว่าเอเจนซี่หลายๆคนเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ยอมรับว่ามันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นจริงๆ ผมจะบอกว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ที่อยู่ในช่วงการดราฟต์เนี่ยเข้าลีกมักจะพูดถึงแต่เรื่องเงินกับตัวแทน บางครั้งเนี่ยพวกเขาก็ยังเรียนอยู่ด้วยซ้ำ ผมก็มักจะเสนอไปในช่วงที่แบ่งประมาณ 75-90% สำหรับรายได้ที่พวกเขาจะได้รับ บางครั้งมันก็เป็นความต้องการของเจ้าตัว บางครั้งมันก็เป็นความต้องการของครอบครัว และบางเคสมันก็เป็นความต้องการของใครก็ไม่รู้ที่เป่าหูใส่พวกเขา ตัวแทนบางคนที่มีชื่อเสียงก็มักจะเลือกวิธีที่ง่ายที่สุด คือการเอาเงินฟาดหัวทุกคนที่ผู้เล่นเกี่ยวข้อง นี่ก็เป็นบทคำให้สัมภาษณ์ของตัวแทนเอเจนซี่คนหนึ่งนะครับ ที่เขาได้พูดเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ จาก 30 คนในรอบแรก ผมจะบอกให้เลยว่ามีมากถึง 28 คนที่เขาเนี่ยจะได้รับเงินเหล่านั้น ผมมักจะตั้งสมมติฐานแบบนี้เสมอ ถ้าในปีไหนเนี่ยที่มันไม่ตรง ผมว่ามันน่าประหลาดใจมากๆเลย เมื่อตัวแทนพยายามที่จะไล่ล่าผู้เล่น สิ่งแรกที่พวกเขาต้องทำก็คือการระบุให้ได้ว่า ใครที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับผู้เล่นมากที่สุด และจะส่งผลต่อการตัดสินใจ ตัวแทนบางคนนะครับพยายามสร้างความสัมพันธ์ แต่ก็ต้องเล่นตามเกมอย่าให้โดนจับได้ และแน่นอนว่าเรื่องเงินใต้โต๊ะเนี่ยมันมาเต็ม บทสัมภาษณ์อีกบทหนึ่งที่ตัวแทนเนี่ยได้บอกไว้กับผู้สัมภาษณ์นะครับว่า เมื่อคุณเนี่ยพยายามเข้าหาลูกค้า คุณก็ต้องเข้าใจในกระบวนการตัดสินใจของเขา เป็นเรื่องที่ยากที่พวกเขาเนี่ยจะตัดสินใจเรื่องพวกนี้เนี่ยด้วยตัวเอง โดยปกติแล้วญาติๆหรือเพื่อนๆนั่นแหละ แต่แน่นอนว่าก็จะมีคนที่แอบอ้างว่ารู้จักพวกเขาเนี่ยเป็นอย่างดีทั้งที่ไม่ใช่ นอกจากนี้นะครับ มักจะมีคนไปหาตัวแทน ซึ่งตัวแทนคนหนึ่งนะครับ เขาเคยยอมรับว่าต้องรับมือกับญาติๆและเพื่อนๆของผู้เล่นใหม่กว่าครึ่งโหล ทุกคนนะครับล้วนแต่มาเพื่อรับเงินไปทั้งนั้น แน่นอนว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบที่ผู้เล่นเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำซึ่งแน่นอนว่ามันก็ไม่ใช่แค่ญาติ หลังจากผ่านกระบวนการหว่านล้อมแล้ว ตัวแทนก็ต้องมาอัดฉีดเงินให้กับผู้เล่น ซึ่งมันก็มีอีกหลายเคสที่ผู้เล่นเนี่ยมักจะเลือกรับเงินจากตัวแทนทุกคนที่คุย แล้วค่อยตัดสินใจทีหลัง นอกจากเรื่องเงินแล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องราวที่บ้าๆบอๆอีกมากมาย แม้ว่าเรื่องราวที่ผมได้เล่าไปในตอนแรกนะครับ เกี่ยวกับเครื่องบินส่วนตัวเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่ แต่ตัวแทน NBA เนี่ยก็มีเรื่องราวอื่นๆที่บ้าบอพอๆกันเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันอีก มีตัวแทนคนหนึ่งนะครับเล่าว่าลูกค้าของเขาหรือก็คือผู้เล่นเนี่ยแหละครับ วันดีคืนดีเนี่ยนึกสนุกครับเข้าไปเมาที่คลับเปลืองผ้า แต่แล้วก็มีใครไม่รู้ครับได้โทรศัพท์ของเขาไป แล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลก่อนจะล็อกเอาท์บัญชีของผู้เล่นคนนั้นทำให้ตัวแทนเนี่ยติดต่อไม่ได้ แน่นอนครับว่าตัวแทนก็ต้องไล่ถามแฟนๆที่อยู่บนโลกโซเชียล ว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนก่อนที่จะไปตามตัวเจอ และแน่นอนครับก็ต้องทำเรื่องกู้บัญชีกลับมา อีกคนนะครับก็เล่าว่าผู้เล่นที่เขาดูแลอยู่เนี่ยเกิดนึกสนุกครับอยากจะเป็นนายแบบขึ้นมา เขาก็ไปจ้างตากล้องที่เก่งระดับประเทศคนหนึ่งเนี่ยมาให้ เพราะตากล้องคนนั้นเนี่ยก็เป็นแฟนตัวยงของทีม ซึ่งเขาก็ได้ช่วยเรื่องของการนัดแนะวันเวลา เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ก็ยังไปไหว้วานดาราอีกหลายต่อหลายคน เพื่อให้มาถ่ายรูปคู่กับผู้เล่นคนนี้ แต่พอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยพอถึงวันถ่ายรถมาจอดรอรับผู้เล่นที่หน้าบ้าน เขากลับปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ว่าเขากลัวว่าไปงานนี้แล้วเนี่ยจะต้องไปเจอพวกคนที่มายื่นเอกสารการกุศลต่างๆให้เขา ซึ่งสุดท้ายเนี่ยตัวแทนก็ต้องไปอ้อนวอนผู้เล่นนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยยอมไปจนได้ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าตากล้องคนนั้นเนี่ยถึงกับหงุดหงิดแล้วก็หัวเสียกันไปเลยทีเดียว ผู้เล่นบางคนนะครับก็ไม่ยอมจ่ายค่าดูแลบุตรให้กับลูกตัวเอง แน่นอนครับว่ามันโดนศาลฟ้อง และที่สำคัญคือการที่จะไปเซ็นสัญญากับทีมต่างประเทศก็ไม่ได้ หรือแม้แต่จะไปเล่นที่เมืองโตรอนโตก็ไม่ได้เช่นกัน เพราะไม่สามารถที่จะออกนอกประเทศได้ บางคนเนี่ยได้สัญญาต่างประเทศ แต่พอวันไปถึงกลับโทรมาและบอกตัวแทนว่าเอาเงินติดตัวไปแค่ 11 เหรียญเท่านั้น ซึ่งมันทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถไปไหนได้เลย ตัวแทนก็ต้องหาทางแก้ไขแล้วก็บินตามไปนะครับ เรื่องราวต่อมานะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการดราม่าต่างๆในวงการตัวแทนหรือเอเจนซี่นะครับตัวแทนจำนวนมากเนี่ยพยายามขโมยตัวลูกค้าของกันและกันหรือตัวผู้เล่นนั่นแหละครับเป็นหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในวงการบาสเกตบอล NBA และทำให้ตัวแทนต้องพยายามป้องกันไม่ให้เสียลูกค้าของตัวเองไป บางคนเนี่ยต้องใช้เวลาคุยลงทุนเนิ่นนานกว่าจะได้ตัวผู้เล่นมาแต่บางคนเนี่ยกลับมายื่นข้อเสนอที่พิเศษกว่าเพื่อนเพื่อขโมยตัวผู้เล่นไป ตัวแทนบางคนนะครับถึงกับยอมเข้าเลือดเข้าเนื้อตัวเองเพื่อที่จะรั้งผู้เล่นเอาไว้ นอกจากจะต้องทำให้ผู้เล่นมีความสุขแล้วก็ยังจะต้องคอยระวังคนมาตลบหลังอีก หลายต่อหลายคนนะครับอาจจะคิดว่าพวกผู้เล่นที่ดราฟมาในรอบแรกนี่แหละคือตัวทำเงินให้กับตัวแทนต่างๆแต่ที่จริงแล้วรู้หรือไม่ครับว่า มันคือรูรั่วของกระเป๋าตังค์เลยก็ว่าได้ ต้องส่งผู้เล่นไปฝึกซ้อมก่อนการดราฟค่าใช้จ่ายเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 40,000 เหรียญ และยังจะต้องส่งไปอบรมอีกซึ่งก็ 40,000 เหรียญอีกเช่นกันนั่นทำให้ตัวแทนเนี่ยจะต้องคอยกังวลว่าเขาจะขาดทุนหรือไม่ในการลงทุนครั้งนี้ อีกเรื่องที่เป็นเรื่องราวที่ดำมืดของวงการตัวแทนนะครับนั่นก็คือ มีแต่ความเกลียดชังระหว่างตัวแทนซึ่งกันและกันนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวแทนมักจะเข้ากันไม่ได้การล้ำเส้นมาขโมยผู้เล่นเนี่ยก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งเพราะมันเหมือนกับการที่มีคนเนี่ยมาขโมยเงินหลัก10ล้านไปจากคุณ คุณจะต้องโกรธและคุณก็จะต้องเสียใจแน่ๆ แต่อย่างไรก็ตามครับมันยังมีความตึงเครียดระหว่างตัวแทนด้วยกันอีกเนื่องจากพวกเขาเนี่ยยังจะต้องแข่งขันเพื่อแย่งผู้เล่นกันตลอดเวลาและแน่นอนครับว่ามันเป็นมูลค่าอีกหลายล้าน บางครั้งเนี่ยมีการตั้งบริษัทร่วมกันนะครับแต่ตัวแทนถึงกับไม่ยอมสร้างสัมพันธ์ใดๆกับเพื่อนร่วมงานหรือบางคนเนี่ยอาจจะทำในสิ่งที่ตรงข้ามเพื่อรอวันแทงข้างหลังกับเพื่อนร่วมทีม แต่ไม่ใช่ว่าการไม่ชอบหน้ากันเนี่ยมันจะทำให้ทั้งบริษัทมันพังเพียงแต่แค่มันอาจจะมองหน้ากันไม่ติดเท่านั้นเอง มากันที่เรื่องราวต่อมานะครับฤดูร้อนเนี่ยคือช่วงเวลาที่คึกคักของตัวแทนแต่พวกเขาก็จะต้องทำงานตลอดทั้งปีเช่นกัน คำพูดที่ว่าตัวแทนนั้นใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนเครื่องบินและโรงแรมดูเหมือนจะเป็นคำพูดที่แท้จริงเลยนะครับ มีตัวแทนคนหนึ่งครับเคยพูดเอาไว้ว่าเขาเนี่ยมักจะต้องเช็คผู้เล่นปัจจุบันหรือสรรหาผู้เล่นใหม่อยู่ตลอดเวลา โดยเขาเปิดเผยนะครับว่าเขาใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนเนี่ยมากกว่า208วัน นอกจากนี้เนี่ยตัวแทนทุกๆคนก็ยังบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าส่วนใหญ่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนหรือขับรถเนี่ยแหละครับประมาณ150วันต่อปี และที่สำคัญนะครับฤดูร้อนคือช่วงที่งานจะล้นมือพวกเขาเอามากๆเพราะจะต้องรับมือกับผู้เล่นที่พยายามจะขยายสัญญาหลังจากจบเพลย์ออฟและยังต้องเตรียมร่างข้อเสนอให้กับผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะเข้าการดราฟแถมยังต้องคอยดูแลผู้เล่นที่จะเข้าสู่ตลาดฟรีเอเจนซี่อีก คุณจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อคุณไม่หยุดทำงาน คติของตัวแทนคนหนึ่งที่เคยได้กล่าวเอาไว้นะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องวางตารางให้ดีว่าวันไหนคุณจะทำอะไรบ้าง จะต้องไปเจอกับใคร และจะได้พักตอนกี่โมง หัวข้อสุดท้ายที่เราจะมาพูดกันในวันนี้เนี่ยมันก็คือหัวข้อที่เกี่ยวกับความเข้าใจผิดที่เราเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับงานของตัวแทนนะครับ ตัวแทนหลายคนนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขาเนี่ยอยากจะระบายความในใจของตัวเอง ให้คนได้เข้าใจในฐานะของพวกเขา มีความเข้าใจผิดมากมาย บางคนเนี่ยคิดว่าตัวแทนเป็นพวกไร้วิญญาณและโลภ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้น ส่วนใหญ่พวกเขาจะเล่นตามกฎและเล่นตามเกม ภาพจำของผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยกลับมองเขาว่าเขาชอบเล่นนอกกฎเพื่อคว้าตัวลูกค้ามาให้ได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องราวที่มีหนังหรือว่าภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยนำเสนอฉายไปในรูปแบบต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะบิดเบือนไปจากความจริงค่อนข้างเยอะนะครับ สิ่งที่ผู้คนหลายต่อหลายคนเนี่ยอิจฉาคือคิดว่าตัวแทนเนี่ยได้ใกล้ชิดกับผู้เล่น และได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย แต่รู้หรือไม่ครับว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือความกดดันและความเครียดที่พวกเขามีอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าหัวข้อที่แล้วเนี่ยผมจะบอกว่ามันคือหัวข้อสุดท้าย แต่หัวข้อนี้เนี่ยผมก็เป็นหัวข้อแถมให้ละกัน นั่นก็คือพวกเขาเนี่ยยังบอกอีกนะครับว่าการรับมือกับครอบครัวผู้เล่นเนี่ยคือเรื่องที่ยากที่สุดในงานของตัวแทน ตัวแทนเกือบทั้งหมดนะครับยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่าครอบครัวของผู้เล่นนี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในงาน บางครั้งผู้ปกครองก็รับมือยากกว่าเด็กๆ แน่นอนว่าหลายคนคงคิดว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยคือคนที่พวกเขาไว้วางใจได้มากที่สุด แต่ในบางกรณีกับนักกีฬามืออาชีพแล้ว สมาชิกในครอบครัวเป็นบุคคลที่เป็นพิษต่อผู้เล่นมากที่สุด และในที่สุดก็เป็นภัยคุกคามต่ออาชีพการงานและอนาคตทางการเงินของผู้เล่น ผู้เล่นใน NBA นะครับต้องเผชิญกับภัยคุกคามมากมาย ต่ออาชีพการงานและความมั่นคงทางการเงิน และก็มีตัวแทนเนี่ยแหละครับ ที่พวกเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อป้องกันผู้เล่นเหล่านั้น นั่นหมายถึงการช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยได้ตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญ และก็กำจัดอิทธิพลในเชิงลบออกจากชีวิตของผู้เล่น นอกจากนี้เนี่ยยังกำหนดแผนระยะยาวเพื่อให้ความสำเร็จของผู้เล่นเนี่ยเกิดขึ้น เอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่มีตัวผู้เล่นที่ผมได้ยกขึ้นมาพูดนะครับ แต่เราเนี่ยก็ลองเปิดมุมมองในมุมมองของตัวแทนของผู้เล่นกันบ้าง เพราะพวกเขาเนี่ยก็คือหนึ่งในบุคคลที่ทำงานร่วมกับผู้เล่นอย่างใกล้ชิด ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้เห็นมุมมองต่างๆที่หลากหลายมากขึ้นในวงการบาสเกตบอล NBA นะครับ ก็มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ